ทอน
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงในงานเรียบร้อยแล้วครับมาถึงในงานก็ครับก็มีท่านบุรฟิวอ่า ท่านบรรจงศิลป์ท่านเดี๋ยวจะบอก
สวัสดีครับ อ่าครับผมครับผม
แล้วก็คุณพี่
สุชาดา
สุชาดาอ่ะนี่ครับเอาสุชาดาชาแนล
ชาแนล
สวัสดีค่ะ
พี่บรรจงศิลป์แล้วก็ท่านบุรฟิวแล้วก็อาจารย์ครับอาจารย์นะคืออาจารย์คือมาด้วยกันมาด้วยใจกันทุกคนครับตอนนี้เขามาอยู่ในบริเวณงานครับตอนนี้เขาอยู่ในบริเวณงานกลับไปดูแล้วลูกสาวเขาก็ลงรถมาเรียบร้อยแล้วก็ไปแต่งเนื้อแต่งตัวประดับประดาอยู่ร้านเสริมสวยนี่ละก็อยู่นำกันก็มีบุญทรงมีผู้บรมานำนั่นล่ะแล้วเขาก็มานั่งกินข้าวพอดีมื้อนี้กินข้าวท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรจงศิลป์กับ แฟนเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงหมดทุกคนเลยอยู่นี่ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณใน น้ำใจ ที่ว่า มีใจต่อพลังบวกของเฮามือ
มาเยือนหมดเลยเด้
มือนี่ ก็คือหมอลำคณะขวัญใจแฟนๆคันผู้ใดบ่ซื้อตั๋วเข้ามามื้อนี้ผมคือสิว่าเสียใจแต่เนาะ มื้อนี้มีโชว์ใหม่โชว์งามๆหลายอย่าง เออ โชว์งามโชว์ใหม่หลายอย่างแล้วก็ การเดินทางนี่ สมคักจะเฝ้าไป การเดินทางนี่ การเดินทางนี่มันคือยากแท้การเดินทางนี่มันลำบากลำบนนี่หลีสุดยอดอาจารย์บุริฟิว
ยอดนี่ดีว่ะ
ละวานี่โอ้ยป๋าลอง ขึ้นเขาลงเขาข่อยไม่ข่อยมาผู้เดียวข่อยมาบ่ได้ดอก ต้องอาศัยผู้ระดับเคยเคยผ่านงานระดับนี้มาแล้วเขาก็มาถึงโดยปลอดภัยลูกสาวก็มาถึงโดยปลอดภัย แล้วก็มื้อแลงลูกสาวเขาก็สิขึ้นเวที พร้อมกับแม่นก พร้อมกับคณะขวัญใจแฟนๆผมไปเบิ่งแล้วกับอาจารย์บรรจงงานคอสตูมไปเบิ่งหมองคอสตูมหมองแต่งตัวเขาโอ้โห ปีกนกปีกสารพัดขนนกขนหยังเขาเขาลังออกมาโชว์ แล้วก็เวทีเขาก็ยิ่งใหญ่อลังการขวัญใจแฟนๆผมก็สิไปไล่ให้เบิ่งอยู่ครับตอนตอน
อีกจะน้อยอีกจะน้อยนะครับ
เขา บอกยังก่อนที่เขาลองเขาวางนี่ก่อน
อ๋อเช็คเศร้าเช็คเศร้า
เช็คเศร้าตอนลูกสาวเขามาเช็คเศร้าก็เป็นนกก็สิไปทายเบิ่งก็กับพวกเขาก็สิไปนำกันเหมือนท่านบุรฟิวก็สิไปนำกัน งานนี้ยิ่งใหญ่มากครับงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานวัดป่าอยู่ไกลจากชาวบ้านไกลจากหมู่บ้านมากครับ
เขตติดเขตติดต่อกับเอ่อทางนี้เลยครับเขตติดต่อกับเอ่อนครไทย
ท่าน เขตที่ต่อกับเพชรบูรณ์สิ
เอ่อนครไทย
โอ้นครไทย
พิษโลกพิษโลก
พิษโลก
พิษณุโลกอ่ะคิดว่าเอาผมว่ามันใกล้กันมัน
ฟังนี่พิษโลกฟังนี่เป็นลมสัก
คันแม่นคุณแพ้วมีบ้านอยู่นี่ผมเอาครับผมปอกบายบายผมมาเลยผมมามา ครับ ผมว่ามันไกลเป็นจะนายโอ้ยพอยแม่แต่แรกที่แรกมันยุ่งยากกับลูกสาว
อืม
ลูกสาวว่า อ่าพอปริพิวป้าบรรจงผมหนูจะขับรถไปเองโอ้ยอีหล่ามึงจะกะลาวเถอะ บานี่รอดพ่อรถมาจอดผมไปถาม
เออ
หลา
เออ
เที่ยวหนาวรถมาบ่บ่พ่อมา มันมันบ่แม่นคือเมืองเขาเจ้าเด้เห็นบ่
แม่น
นี่ล่ะถึงว่าความอุตสาอุตสาหะลูกสาวก็ได้โอ้ยนอนคดลองงองคดลองงองมานำทางหมู่พ่อก็ซอยประคับประคองมาดูแลลูกมาจนถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ มาฮอดสถานที่ อ่างานวัดนี้ยังครับวัดหยังก่อน
วัดลาดบุรณวิปัสสนา
วัดป่าลาดบุรณวิปัสสนา อ่าหลวงปู่นี่ก็เป็นหลวงปู่ที่คุณแม่นกน้อยเพิ่นนับถือเป็นหลวงพ่อที่ว่า เป็นคุณแม่นกน้อยเพิ่นก็สิมาล่ำทุกปีนั่นละเสียงอีสานมาล่ำทุกปีปีนี้เสียงอีสานมันไปมือมือว่ามือขึ้นเล่นอยู่ไกลเนาะ
สระแก้วครับสระแก้ว
เออเล่นอยู่ไกลก็มาบ่ได้ก็เลยเอาขวัญใจแฟนๆว่างมาเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เห็นเวทีขวัญใจแฟนๆผู้ใดว่าท่านเห็นไฟขวัญใจแฟนๆสั่งมาเบิ่ง
เวที
เดี๋ยวเขาเช็คซาวด์นี่ อาจารย์บรรจงกับผมก็สิเป็นไล่ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าเช็คซาวด์เดี๋ยวอีกหน่อยประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มก็สิไล่แล้วอันนี้เช็คซาวด์แล้วให้เขาเปิดไฟเปิดหยังแสงสีเสียงสิเอาไหมพี่น้อง ให้ว่ามันอยู่เทิงภูเขาครับอยู่เทิงภูเขา หมู่เจ้าเคยเห็นบ่มองคนเบิ่ง
อาจารย์นั่นสอนวิธีไล่สดให้เรา
มองคนเบิ่ง ฮะอาจารย์ มองคนเบิ่งสูงกว่าเวที
อืม
หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ถามว่าเบิ่งงานนี้ล่ะคนเบิ่งสูงกว่าเวที
ยึดยอดเขาหุ่นไป
คนเบิ่งนี่สิเหลียวลงมา เหลียวลงมาเบิ่งเวทีเอา
คือคือเบิ่งฟุตบอลเนี่ย
คือบ่เออคือคล้ายๆคนเบิ่งอยู่ทั้งอัศจรรย์สูงๆนี่
เนี่ยเบิ่งฟุตบอลเนี่ยก้มเบิ่งเนี่ยนะ
เออ ก้มลงคันคันเวลาให้มาไล่ให้ยังไงนี่บัดนี้
เอากันจังซี่เลยเหรอ
เออมันบ่ได้มันถือว่าซักเลยผู้ให้มาไล่ <laughs> มันต้องจับเอวกันไว้เด้ <laughs> อ่าเอาบัดนี้ก็เอาป๋าบรรจงเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าบ้านเจ้างานเอาให้เว้าแน่ๆเออ
ครับสวัสดีครับ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะเฮาเนี่ยแหละครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วแต่ว่าแห่งทั้ง โอ้ลำบากเหลือเกินแต่ว่าก็ตั้งใจมากนะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี พลังบวกเฮานะครับ ฝากเด้อครับ ฝากเด้อกลุ่มปิดเฮา ซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อปี้เข้ากลุ่มหลาย
มันสิลงเลยมันมัน อัดปุ๊บลงเลย
ปล่อยเลย
ๆฝากฝากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกลุ่มปิด
ปล่อยยังไงงานมือนี้กัน
รา ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนนะครับ
เออปล่อยเลย
ทักไปที่เพจหมอลำเสียงอีสานนะครับแอดมินเบลกำลังรอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเฮาเลยนะครับ
เอาอาจารย์อาจารย์อาจารย์หวัดดีให้เนี่ยบ่หวัดดีให้เนี่ยบ่บอกก็ยังหวัดดีให้เนี่ย หวัดดีพี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะเออ
อืม
ผู้บังคับบังแข็งเพิ่นเด้อเห็นแล้วก็แล้วบาดนี้สิมาถึงผู้สุดท้ายบาดนี้เอาเนี่ยพี่ใหญ่เฮาเว้ากับแฟนคลับป๋าร่องเนี่ย เออ มาฮอดแล้วมื้อแลงเป็นจังได
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่ง ผลงานของขวัญใจแฟนๆหาได้ร่วมงานกับพลังบวก
ครับ
เดี๋ยวลูกสาวเฮาก็สิขึ้นเวทีนี่แหละครับ
มีข่าวหยังก็เว้าจุจ๊ะไว้บ่ต้องไปเว้าแรงเว้ามีข่าวหยังมาเลยไป
มีข่าวดี
เออ
ที่ที่ข่าวอยู่เดี๋ยว จังคุยกัน เดี๋ยวจังสิ
ลุกไปก่อน ลุกไปก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาพี่น้องโอเค
เดี๋ยวด่วนนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับก็เลยว่าอันนี้ก็ไล่เฮาออกคลิปออกแล้วก็สิปล่อยคลิปเลยกับพี่น้องผู้ใดว่าท่านมากให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วสิได้พบการที่ว่ายิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆว่ามันธรรมดาเลยครับผมไปเห็นเวทีแล้วกับอาจารย์บรรจงไปเบิ่งแล้วเวที แต่ว่าเวทีอยู่ต่ำกว่าเขา คนเบิ่งอยู่ทั้งภูเขาครับ เออ คนเบิ่งได้ก้มเบิ่งหมู่เจ้าเคยเห็นบ่คนเบิ่งได้ก้มเบิ่งน่ะ
มาจากครับอาจารย์
คอยก็อยากหัวอยู่แหละเพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาผู้ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ซอยกันสนับสนุนซอยกันซื้อบัตรกลุ่มปิด ป๋าลองก็มาฮอดมาถึงแล้วมาด้วยกันน่ะกับลูกสาวมานํกันตลอดแล่นนำก้นลูกสาวมาเป็นห่วงกะแล่นมาฮอดก็มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องว่าสบายใจผู้บ่ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดก็ถ้าเบิ่งมื้อนี้มีไลฟ์สดผู้ใดบ่ทันมีซื้อกลุ่มปิดก็ซื้อกลุ่มปิด ครับ มาฮอดมันอยู่เทิงเขาครับเวทีก็อยู่เทิงเขา อยากให้พี่น้องมาเบิ่งว่า เวทีอยู่บนเขานี่เขาเจ้าตั้งเวทีจังได เวทีต่ำต่ำกว่าคนเบิ่งครับ เออ คนเบิ่งอยู่สูงกว่าได้ก้มลงเบิ่ง <laughs> ก็เลยอยากหัวครับ เพราะฉะนั้นก็บ่มีหยังครับตอนนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดของเฮาพลังบวกของเฮาแม้ว่าสิบ่ยิ่งใหญ่อลังการก็หวังว่าคงสิ อ่าได้ใจของหมู่พวกเพื่อนฝูงทุกคนไหนมาเบิ่งชุดสวยๆของลูกสาว เขามาเบิ่งชุดสวยๆกับแม่นกเออร้องเพลง ครับก็สิ มีแต่ความสนุกสนานครับมีแต่ความหรรษาพาที่ของเฮา ครับเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งข่าวให้พี่น้อง ฟังแค่นี้นะครับมื้อจะก็สิขอออกคลิปใหม่เพราะว่าการเดินทางเมื่อยเหลือเกินเมื่อยครับขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา อยู่ตลอดทางครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ผู้ที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับเด้อ ให้รับชมคลิปนี้ ของเฮามีแต่ความสุขความเจริญเพราะว่ามื้อแลงเฮาก็สนุกสุขสำราญขอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหมอลำอย่างสนุกสุขสำราญขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ